เอาเริ่ม
อ่ะ ปีหน้า Frozen ยังไงคะ
เออ
นี่ไม่ใช่หนังเรื่อง Frozen ค่ะ
เอายังไง
อาจจะเหมือนแต่ว่านี่ไม่ใช่หนังเรื่อง Frozen ค่ะ
เอาเกิดอะไรขึ้นทำไมต้องทำสีนี้
นี่คือละครเรื่องนางฟ้าคาบาเร
เออ
่ เปิดตัวใหม่ที่ GMMTV ค่ะ ก็เล่นเป็น LGBTQ ก็เลยต้องเล่นใหญ่นิดนึ
เออ เออเพราะจริงๆแล้วนิสัยเราไม่เหมือนเลย
ง ใช่ค่ะเท่านั้นเอง เรียกได้ว่าไม่ต้องทำการบ้านดีกว่า คือมีแต่คนถามว่าเรื่องนี้เราต้องทำการบ้านเยอะไหมเพราะต้องเล่นเป็น LGBT
เออ
แล้วอีกอย่างเนี่ยก็ต้องเล่นในเรื่องของการโชว์ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เออ
ค่ะ เล่นเป็น2ตัวเล่นเป็นผู้หญิงจริง
เออ
ๆ คนหนึ่งที่ต้องปลอมตัวไปเป็นกระเทย แล้วก็เล่นเป็นกระเทยด้วย ต้องไปเล่นเป็นนางโชว์อีก ก็ครบแล้วล่ะในชีวิตนี้ก็ไม่ต้องเล่นอะไรอีกแล้วจริงๆอะไรนะคะ
แล้วกระเทยเอา reference มาจากไหนคะกระเทยอะ reference กระเทยอะ
reference
เดฟเฟอเรนเออ
โอ้โห
ไม่ต้องมาไม่ต้องมา
ผ่านมือ
ไม่ต้องถามถึง
ไป5 นิ้วอย่างนี้ค่ะ
ไม่ต้องถามถึง reference เลยนะคะ
เออ เออ
โทรเลย เพราะว่าพี่ๆเพื่อนๆทุกคนเนี่ย
เออ
คือต้องบอกว่าเรื่องนี้มันไม่ใช่แค่แบบการที่แบบผู้หญิงจะไปเล่นเป็นกระเทยนะ แต่เราต้องเล่นยังไงให้เราเป็นแบบเป็นกระเทยจริง
อ่า
ๆ นะ เราต้องมีความคิดว่าเราเป็นกระเทยอยู่ในหัวจริง
เออ
ๆนะ
ต้องเล่นเป็นตัวแทนเขาว่ากดดันไหมอ่ะ
ก็แอบกดดันนิดนึงโอ๊ย
เกลียดอันนี้
ดึงดราม่าดึงดราม่า
เอาจริงจังนิดนึง
เออเออ
กดดัน
ไม่จะบอกว่า
เอาสาระนิดนึง
ไม่ ถามว่าถ้ากดดันไหมเนี่ยอาจจะไม่ได้ถึงขั้นแบบว่า
สาระเดียว เราไม่มี
กดดัน แต่ก็มีความแบบมีความคาดหวังในตัวเองเหมือนกันว่าอยากให้ตัวเองทำออกมาได้ดี
เออ
เพราะว่าเพศนี้เป็นเพศที่สำคัญต่อประเทศของเรามาก
อ่า
ๆ เลย
เฮ้ ยเออมีการไปฝึกมาฝึกคาบาเร่หรือยัง
จริงๆ ฝึกแล้วค่ะจาก teaser ที่เห็นเมื่อสักครู่นี้อะไรเงี้ยได้เห็นหรือเปล่า
เออ เออ ไม่ได้ดู
ไม่ได้เห็น แอปนิดนึงจาก
เออ
teaser ที่เห็นเมื่อสักครู่
ดูแล้วดีมากเต้นด
ตอนนี้ทำให้ดูนิดนึง
พัวพระพระอะไรอย่างเงี้
ี เออแต่โชว์ให้เราดูตรงนี้ได้ไหม
ย เกินไป เกินไป เก็บไว้ดูในละครบ้าง
เออ
เกรซอินกับบทไหมคะ
อินมาก
เออ
คิดว่าอินไหม คิดว่าอินไหมคะเนี่ย คือยังไงว่าโต๊ะร้อยต้องเห็นนะคะโต๊ะ100 ต้องเห็นดิฉันมาจากตรงนี้เลย
เอาจริงๆ เกรซเหนื่อยไหมคะ
เอาจริงๆนะ
กูอย่าตายคิดเองเกสเหลือเกิน
สนุก เพราะว่าตั้งแต่อ่านบทแล้วเรารู้สึกว่าหุยท้าทายจังเลยอ่ะเรานิสัยเราอ่ะ มันก็ใช่อยู่แล้วเข้าใจปะ
อ่า เออ
เรายิ่งเราก็เลยมันก็เลยเป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้เรารู้สึกว่า เราต้องทำละครเรื่องนี้ออกมาให้ดี เราต้องถ่ายทอดบทบาทและความรู้สึกของเพศนี้ออกมาให้ได้อย่างดีที่สุดยังไงก็ตาม
อืม อืม
ตัวเองอาจจะต้องหลวมไปเป็นกระเทยจริง ๆเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีแบบมีไปศึกษาในแบบในคาบาเร่โชว์ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีในส่วนที่ได้แบบศึกษาตรงนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องทำการบ้านเยอะมากๆอยู่เหมือนกัน
เออ เออ
ไม่ใช่แค่ว่าแบบโอ้จริตเราได้อย่างเงี้ยไม่ใช่เพราะถ้าแค่จริตเราได้เราจะเป็นเพียงแค่ผู้หญิงที่มีจริตกระเทยแต่เราจะไม่ได้แสดงหรือว่า
อืม อ่า
งั้นเราต้องไม่กระเทย
ไม่ได้ใช่เราก็อยากจะแบบแสดง
ให้ inner มันออกมาแบบ
ในความรู้สึก inner ในหัวใจของคนเป็น LGBTQ เนี่ยเขารู้สึกยังไงแล้วเขาคิดอะไรอยู่อะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ
แล้วผู้หญิงมาสอนกระเทย
เออ ก็เธอยืนงงเลย
งงไหมง งไหม
เออก็เธอยืนงงแล้วตอนนี้เออลองฝากละครเรื่องนี้
ฉันยืนสอบ งงไหมงงแล้ว ตอนเนี้ย
โอ
เป็นบทบาทของ
้ masterpiece นะเธอ
คุณคนนี้ให้หน่อย
อ๋อ
ฝากยังไงต้อง
อะไรนะ
ในบทบาทของ
ฝากเอา ฝากให้หน่อยฝากให้ติดตามกันเลยเรื่องนี้เอ้ย
แก เออ สวมบท
เอ้ยยังไงยังไง <laughs> ก็เคยงง
ฝากให้ติดตามซีรีส์เรื่องนี้เป็น
ฝากแนวในละครอ่ะ
ยังไงก็ต้องฝากติดตามละครเรื่องนางฟ้าคาบาเร่ด้วยนะคะเพราะว่าเรื่องนี้สนุกมากแซ่บมากแล้วก็ตัวแวดล้อมเนี่ยคือสุดปัง
character มีผม
สุดไปเลยแกมันจือมากต้องติดตาม
มีคน
GMM 25 นะคะ
เออ
ปีหน้าเจอกันค่ะ
เอามาที่เรื่องของเรา
เหนื่อยอ่ะแค่นี้ก็เหนื่อยแล้ว
มาที่เรื่องของเราบ้าง
แค่นี้ก็เหนื่อยแล้วอ่ะ
เอามาที่เรื่องของเรา
อ่ะ
มาเรื่องของเรา
เอาเรื่องของเราเหรอ
เออ
อ่ะแฟนไม่ว่าหรอมาเล่น
อ่ะ
เธอฉันยังคิดเลยอะว่าถ้าฉันเป็นอย่างนี้มากๆนะผู้ชายเลิกคบเหมือนกันนะ
เออ
จริงนะไม่ถ้าแบบว่าเป็นแบบไปเที่ยวกลางคืนมากๆหรอกป่ะเพราะเราก็ต้องอาศัยจุดนี้ในการที่สั่งสมประสบการณ์ฉันต้องไปเที่ยวกลางคืนบ่อยๆเหมือนกันนะในจุดแบบเขาชอบพียูไปเที่ยวอะไรเพื่อศึกษานึกออกป่ะคะเพราะมันเป็นศิลปะเป็นศาสตร์อย่างหนึ่งมันไม่ได้เหมือนการแบบ
เออ เออ อ่า
pop dance ที่เราแบบเต้นที่เราเคยทำปกติอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นศาสตร์ของการโชว์ที่มันต้องใช้พลังแล้วก็ใช้ inner ค่อนข้างเยอะมากอะไรอย่างเงี้ย
เขาไปด้วยไหมคะ
ฉันก็คืออาจจะหายไปจากแฟนเลยก็ว่าจะลากไปอยู่เหมือนกันเนี่ยไปมา
ไม่แต่เขาเห็นเราแต่ง
2-3 คืนแล้วกลับบ้านตี 1 ตี 2อะไรอย่างเงี้
อ่
เขาเห็นเราแต่
ยโทรมา
า
งตัว
ไม่รับอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เขาเห็นเราแต่งตัวอย่างนี้หรือยัง
งง เขายังไม่เห็น
เออเราเคยมีโชว์ไหมเราเคยมีโชว์ให้เขาได้เห็นไหม
เขายังไม่เห็น อยากใจเย็น
เราเอาลุกขึ้น
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นก่อนใจเย็นให้เขาไปติดตามดูแต่เดี๋ยวเอาจริงๆแล้วนะแกก็ต้องมีซึมซับเขาต้องได้เห็น
เออ ยังเนอะยังเนอะ เออ เออ
เขาก็ชื่นชอบเขาเป็นคนชอบอะไรสนุกสนานเขาชอบอะไรอย่างนี้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เออ
แกว่าเขาต้องแบบเขาต้อง happy อะไรอย่างเงี้ยแต่เพื่อนๆก็จะมีแซวว่าเป็นมากนะ
เออ
เลิกแน่ๆผู้ชายเลิกแน่ๆอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีแซวๆทริปไปเที่ยวปีใหม่อาจจะไม่ได้มีอะไรอย่างเงี้ยคิดว่านะคิดว่าจะอยู่กับที่บ้านนะ
ปีใหม่นี้มีทริปไปเที่ยวกันไหมคะสองคน
ยังไม่รู้เลยอ่ะไปไหนเชียงใหม่
ไม่ไม่ใช่พักผ่อน
ไปไหน ฮะไปไหนอะ ฉันก็อยากไปมากเลยอะ
เชียงรายก็ไม่ต้องไปนะ
ใช่ไหม
เออ
สรุปก็คือ happy แต่ตอนนี้ทุ่มเทกับบทนี้ก่อน
ใช่ตอนนี้ก็ต้องทุ่มเทก่อนเริ่มถ่ายประมาณต้นปีหน้าค่ะยังมีเวลาทำการบ้านต้องไปเรียนโชว์ของ
อืม อืม
drag เพิ่มเติมอะไรเงี้ยแล้วก็การใส่วิกก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเหมือนกันก็เป็นอะไรที่แบบแอบยากเหมือนกันก็เป็นเรื่อง
เออใช่ไหม
ใหม่ๆเรื่องท้าทายมากๆเกี่ยวกับการทำงานตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย
กลัวมีปัญหาไหมเพราะใส่วิกนานๆแล้วมันจะบางคนก็มีปัญหาเรื่องการใส่วิกกับเกรซตัวเกรซเอง
คือของเกสก็มีตึงๆหัวบ้างนะคะแต่ก็จะได้บอกกับเขาว่าในไซส์ที่ถูกต้องกับหัวกับรูปหน้าของเราอะไรเงี้ยเพราะว่าต้องทำงานค่อนข้างนานเนอะสำหรับเรื่องนี้ต้องใส่ตลอดต้องปลอมตลอดอะไรเงี้ยค่ะแต่มันก็เป็นอะไรที่สนุกดีเหมือนพอใส่แล้วแบบวิญญาณเราก็
ใช่
สวมวิญญาณจริตมาเลย
แม่มา องค์โล
แต่เกตใก
จากที่ไม่ต้องใส่ก็มาอยู่แล้วก็จะ
ล้วันเกิดแล้วนี่ รอลุ้นเซอร์ไพรส์ไหม
แหมนึกว่าจะจบละมายังไม่จบ
คาดหวังยังไงคาดหวังยังไงไหมกับแฟนหนุ่มว่าจะขอแต่งงานหรือเปล่า อย่าหัวเราะสิ
ไม่ขอไม่ขอไม่ขอ
หัวเราะทำไมก่อนเออ
ยังไม่ขอแน่นอนไม่ใช่ปีนี้ไม่ใช่ปีนี้ไม่ใช่ปีหน้าเพราะ
เออ ถ้าเขา drag
แสดงว่าเรามีแผน
ว่ายังอยากทำงานอยู่
ถ้าเขาแต่ง
กันไว้แล้ว
เลย
drag มาคือเซอร์ไพรส์ไหม เธอว่าไงเธอว่าไง
แต่งแดงมาแต่งงานเลย
เออ
อ่ะพูดเล่นพูดเล่น้
ฟังแล
ไม่น่าเลย
ทำไมเราถึงคิดว่าไม่ใช่
น้องเกรซฟังแล
ไม่น่าเลย
ปีนี้ปีหน้า
้ว
อะไรนะ
ทำไมถึงคิดว่าไม่ใช่ปีนี้ปีหน้า
เออ
ไม่ใช่เพราะว่าเรายังไม่พร้อม
พอ
อะไรเป็นอะไรเป็นอะไรเป็นอะไร
แต่เราไม่มีในหัวเลยเหรอเกรซปีนี้ปีหน้า
ยังค่ะ
เออ
โอ้ถ้าเลือก
เป็นอะไร
ถ้าปีหน้าเนี่ยไม่ใช่แน่นอนเพราะว่าละครเรื่องนี้ถ่ายปีหน้าแล้วก็คงกินยาว
อืม
อ่า
คงแบบสนุกคงกินชีวิตใช้ชีวิตกันเต็มที่ไม่ใช่ปีนี้ไม่ใช่ปีหน้าแน่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็รู้สึกว่ายังอยากทำงานอยู่พอออกมาเป็นอิสระก็ได้เป็นตัวเองได้ทำอะไรแบบสนุกสนานยัง enjoy กับการทำงานอยู่อะไรอย่างงี้
ปีที่แล้วเขาวางมาตรฐานไว้ด้วยการเป็นเรือ
ใช่
ช้ามาก
ปีนี้เขาต้องวางมาตรฐานขึ้นไปเป็นเครื่องบิน
เนี่ยฉันคิดแล้วพวกเธอต้องคิดแบบนี้
ใช่ไหม
เครื่องบินไหมลุ้น
ไม่เครื่องบิน แต่เกก็ยังไม่รู้ว่าที่ไหนยังไงเหมือนกัน
อาจจะเป็นการบินวน <laughs> เหมือนทัวร์คนโสด
อ๋อเป็นอะไรอย่างนั้น
ทัวร์ไหว้พระที่บินวน
ไม่เก
ก็แต่งงานแล้วสุดท้ายเมื่อไหร่
ก็ถามเขาเหมือนกันนะ เพราะว่าปีที่แล้วก็มีแซวๆนางก็พูดไว้
เออ
แต่นางก็บอกไม่ปีนี้เดี๋ยวดูแล้วกันว่าจะเป็นอะไรเขาเกสก็ไม่รู้ค่ะ
เออ
ก็คือให้เขาเป็นคนจัดเขาเซอร์ไพรส์เขาอยากทำอะไรอย่างเงี้ย แค่เขาทำให้ก็โอเคแล้วอะไรก็ได้
เออ
เ
อื
อ๋อเลิศ
ม
อย
เอ๊ะ
เออ อาจอบ
ขอบคุณ
เออ
จ
ค่ะ
เอ
โอเค
บขอบคุณค่ะ
อาเกตกาก้าทางนี้ค่ะ insert
ไม่แผ่วตบมือให้
ยืนค่ะอาทุกคนตามไป
ได
insert เกตกาก้า
้ คนต่อไป
กระเทยเชียร์